สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับผมวันนี้บอยอยู่กับน้องพิชา วันนี้นะครับผมแน่นอนครับวันนี้ช่วงสถานการณ์แบบนี้เราจะพลาดเทรนด์การมูเตลูไปไม่ได้แน่ๆนะครับผมซึ่งวัดเนี้ยที่บอยจะไปคือวัดที่เชียงใหม่
ตอนนี้เวลาประมาณ6โมงกว่าๆนะครับผมตอนนี้บอยอยู่น่านอยู่นะครับผมเพิ่งออกมาจากบ้านเนาะเราจะเดินทางไปเชียงใหม่ซึ่งทำเวลาเดินทางประมาณ 5-6 ชั่วโมงนะครับผมในระหว่างทางเราก็จะแวะไหว้พระต่างๆนะ
แต่ที่สำคัญคือจุดไฮไลท์จุดพีคของเราก็คือ วัดป่าแดดนั่นเองนะครับผมซึ่งจังหวัดเชียงใหม่เดี๋ยวเราจะขึ้นรูปให้ดูตรงนี้นะครับเขาดังเรื่องมูเตลูแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆคนที่ไปมูมา ไปมูแล้วปังไปมูแล้วดังไปมูแล้วเฮงไปมูแล้ว
ต่างๆได้รับสิ่งดีกลับมาต่างๆแน่นอนนะครับผมเราก็เป็นพุทธศาสนิกชนคนหนึ่งที่เชื่อในเรื่องของความศักดิ์สิทธิ์ความดีงามนะครับผมเราก็ไม่พลาดที่จะไปมูเตลูแน่นอน
นะครับผมเดี๋ยวบอยจะถ่ายรายละเอียดการมูเตลูแล้วก็การเข้าไปวัดนะครับผมเผื่อใครอยากติดตามอะไรยังไงเดี๋ยวตามกันไปดูเลยนะครับ ครับตอนนี้ประมาณ8 โมงนิดๆนะครับเราก็ถึงจังหวัดแพร่แล้วทุกคน
ก็ตอนนี้ก็อยู่ที่ปั๊มปตท.สักที่หนึ่งเลยลำปางมานิดนึงเนาะแล้วเราก็ แวะ กินข้าวเติมพลังก่อนนะทุกคนเพราะว่าตั้งแต่เช้าไม่ได้กินอะไรเลยนะครับก็จะได้เป็น KFC นะง่ายๆสบายๆเนาะ
เดินทางต่อกันจ้า
เชียงใหม่แล้วจ้า และทุกคนนะครับก็ถึงแล้วนะครับตอนนี้เราก็ถึงเชียงใหม่กันเรียบร้อยแล้วเนาะ เพิ่งถึงมาก็ยืดเส้นยืดสายกันก่อนเพราะว่าขับรถมาเป็นเวลาประมาณ
5 ชั่วโมงออกมาตั้งแต่7 โมงเช้าตอนนี้ก็เที่ยงกว่าๆแล้วก็เมื่อยตัวนิดนึงเดี๋ยวก็อาจจะอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าพักผ่อนนิดนึงเดี๋ยวก็ค่อยลุยต่อตอนเย็นว่าจะไปไหนนะครับวันนี้ก็จะเป็นวันฟรีสไตล์ของเราแต่พรุ่งนี้อาจจะไปมูเตลูอย่างเต็มรูปแบบนะครับเดี๋ยวรอดูนะครับ
แล้วตอนนี้นะครับผมเป็นเวลาประมาณบ่ายโมงนิดๆเนาะเราก็มาที่เมย่าก่อนเพราะว่าเช็คอินต้องประมาณเท่าไหร่นะ บ่ายโมงครึ่ง ขอนวดก่อนนะทุกคน พี่ชายนั่งตรงนั้น ขับรถมานานทุกคน นี่เราก็ถึงที่พักกันเรียบร้อยแล้วเนาะทุกคนเดี๋ยวก็ ขอพักก่อนแบบเดี๋ยวเจอกันตอนเย็นๆนะทุกคน ก็ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ4 โมง 4 โมง 5 โมงนะครับกำลังจะไปหาอะไรทานกันเนาะทุกคน ต้มกับป้าเร็วจามา คุณก็ดูสิ
อะไรเหมือนกันใช่ไหม
แล้วทุกคนกับข้าวที่เราสั่งไปนะ นี่จะเป็น ต้มจืด ก็จะมีอันนี้ ผัดขี้เมาทะเลเนาะ มีไก่ทอดเดี๋ยวอันนี้จะรอ ต้มกระดูกอ่อนนะทุกคนมาแล้วทุกคนอันนี้จะเป็นต้มกระดูกอ่อนนะ
นี่แหละปลาดินนี่ไง
แล้วก็นี่ปลา ทับทิมนึ่งมะนาว สวัสดีค่ะเร็ว
สวัสดีค่ะวันนี้พี่ชาจะมารีวิวอะไรพูดดิ
เฮียเกาะ
ให้แต่อย่างเดียวเลย
อะไรนะ ก็ทานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะทุกคนตอนนี้ก็ประมาณ
จะ6 โมงแล้วเนาะแดดกำลังตกพระอาทิตย์กำลังจะตกดินแล้วก็ค่ำแล้วก็อิ่มมากๆตอนนี้ก็ หนังตาก็จะเริ่มหย่อนยานแล้วไปต่อกันนะ
โอเคทุกคนก็กลับมาถึงห้องแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ประมาณทุ่มกับจะ2 ทุ่มแล้วเนาะ เราก็เดินทาง จากห้วยตึงเท่าตรงนั้นเนาะเราไป
ไปในเมืองเนาะไปขับรถดูในเมืองมาไปซื้อของกงของกินเอามาตุนไว้ตอนดึกเนาะ ก็จะ2 ทุ่มแล้วทีนี้ก็จะเป็นการพักผ่อนการอาบน้ำนอนพรุ่งนี้จะต้องปังต้องเฮงอย่างแน่นอนทุกคนอย่าลืมนะอย่าลืมดูกันต่อนะต้องปังต้องเฮงพรุ่งนี้จะไปไหนบ้างรอดูกันเลยนะครับส่วนนี้ ขออาบตัวอาบน้ำนอนพักผ่อนพรุ่งนี้เช้าเจอกันใหม่นะจ๊ะ
Morning นะครับทุกคนครับวันนี้ก็เป็นวันที่ 2 ของเราที่เรากำลังจะไปมูเตลูกันนะครับตอนนี้ก็กำลังจะเดินทางไปรู้สึกว่าตอนนี้ตื่นเต้นแล้วก็ ยังไงนะมึง feel แบบ
มีพลัง
เออใช่
รู้สึกแบบมี
ความหวังเหรอมีศรัทธาด้วยใช่มีศรัทธามีความหวังนะตรงนี้ไปดูกันดีกว่าว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับทุกคน
ศรัทธานะความศรัทธา
ทุกคนถึงแล้ว
คุณโยมไปกราบพระประธานก่อนเนาะ
เพราะว่าเราดีอุตส่าห์แอบดีใจว่าทำไมคนน้อยจังเลย
จุดแรกนะครับผมมา สักการะพระประธานตรงนี้ก่อนนะครับผม สวยงามมากๆ
ไปเรียกเขาก่อนนะ
ทุกคนถ้ามันปกติเนาะก็จะเป็นดอกไม้ชุดละ49อย่างนี้เนาะแล้วก็ถ้าใครอยากเจิมหน้าด้วยแล้วก็อยากบูชาเซตใหญ่ก็จะมีพระอาจารย์ มีพาสวดทำพิธีนะ599แต่ต้องจองนะทุกคนนะ
ความ สะดวกผู้ใดคุณโยมไปกราบพระประธานก่อน
ใช่ถอดรองเท้าก่อน
ทุกคนเข้ามาแล้วนะทุกคนตรงนี้องค์ที่ท่านประทับอยู่ตรงนี้นะครับทุกคน
พระประธานแล้วคุณโยมก็มาที่ซุ้มสังฆทานนี้
โอ้ท่านสวยมาก
สวยมากขนลุกเลย
ขออนุญาตถ่ายนะครับ มึง
ไปกันไป
แต่มึงก็บังอยู่
no no no
ขนลุกมากทุกคน นี่จะเป็นการกระซิบหูนะให้อีกมือหนึ่งปิดหูฝั่งนี้ไว้นะครับทุกคนแล้วก็กระซิบอีกหูหนึ่งเนาะ โอ้องค์ท่านสวยมากสง่างามมากทุกคนขนลุกมาก โอ้ยสำเร็จสำเร็จนะทุกคนใครอยากได้ความสำเร็จอยากได้ความเพียงความปังทุกคนอธิษฐานในคลิปนี้และตอนนี้ได้เลยนะขอให้ ทุกคนสำเร็จแล้วก็อธิษฐานไปพร้อมกันนะครับ ลงจากพระวิหารมาแล้วเนาะแล้วก็จะไปลอด พระวิหารไม้สักทองนะลอดใต้พระพิฆเนศนะครับทุกคน เดินตามบอยมาเลย อ๋อตรงนี้ นี่ไงลอดใต้ตรงนี้ทุกคน โอเคเราไปกันเลยครับ ทุกคนอันนี้บอยก็รอดใต้พระพิฆเนศเสร็จเรียบร้อยนะครับผมก็จะไป ขึ้นไปอีกโบสถ์หนึ่งจะไปโอบเสามันจะมีเสาเอกเสาโทเนาะเราจะไปโอบเพื่อความปังความเฮงกันนะครับทุกคนตามมาเลยครับ โอบเสาไม้สักทองหลวงเนาะ ข้างพระประธานนะตรงนี้สวยมาก เป็นไม้สักทั้งหลังนะทุกคน ที่นี่ก็จะมีร่วมบริจาคปัจจัยนะครับออมบุญใครสนใจก็ตรงนี้นะครับผมสามารถ ร่วมทำบุญตามกำลังศรัทธาได้เลยนะ
20บาทนะคุณโยมเนาะ
อันนี้เจ้าเงินแสนนั้นเจ้าเงินล้านนะทุกคนมีเงินล้านนะครับ
ได้สแกนได้นะคุณโยม เหลือคุณโยมจะไม่มีเหลือกิน
ขอให้มีเงินล้านนะคร
เหลือใช้เหลือัเก็บนะคุณโยมเนาะหรืออาจจะเอาไป
บ
ครับทุกคนครับเราก็ทำพิธีขอพรพระพิฆเนศขอความปังอะไรเรียบร้อยกันแล้วนะครับผมวิธีเดี๋ยวบอยก็จะขึ้นวิธีบนนี้ให้เนาะมันจะมีวิธีบอกแล้วก็มีคนแนะนำอยู่ทางเข้านะครับก็จะไปไหว้สักการะพระพุทธรูปที่เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นี่ก่อนแล้วค่อยขึ้นไปขอพรพระพิฆเนศท่านด้านบนนะ
ผมเสร็จแล้วเสร็จปุ๊บก็จะมาวนเดินรอบใต้พระพิฆเนศ3รอบแล้วก็ไปโอบเสาเอกเสาโทที่ เป็นเขาเรียกว่าเป็นศาลาสัก ไม้สักแท้เนาะโอเคทุกคนถ้ายังไงนะคะผมทุกคนก็สามารถขอพรกับที่บอยลงคลิปในจังหวัดที่บอยลงให้ทุกคนขอพรได้ตรงนั้นขอให้ความ
เฮงความปังจงบังเกิดขึ้นกับทุกคนเกิดขึ้นกับตัวน้องบอยด้วยเกิดขึ้นกับทุกคนที่ดูคลิปนี้ขอให้เฮงให้ปังให้ ปังปังเฮงๆไปเลยจ้า
ขอพรใช้คนละชุดเดียวเอาละแต่ถ้าสำเร็จแล้วเนาะเราต้องแก้ 50
อ๋อ อ๋อ ครับ
อ๋อ
พวงขึ้นไป
อ๋อ
อ๋อ
ถ้าเราบนไว้ปันพวงเขาจะใช้พวงละบาทอีก
อ
อ๋อ
แล้วมันจะได้โมอี
ืม อืม
เนาะถ้าปันพวงบาทนะแล้วปันพวงยาวก็ได้ประมาณนี้
อืม อ๋อแต่ขอพรมาได้ก็คือใช้แค่พวงเดียวเหมือนกันครับ
เจ้า ใช้ชุดหนึ่งจะชุดเล็กชุดใหญ่อันเนี้ย100
อ๋อ
บาทและอันเนี้ย
อืม
60 บาท
อืม
ตอนนี้นะเรากำลังจะขึ้นไปไหว้พระธาตุดอยคำนะครับซึ่งเป็นที่ศักดิ์สิทธิ์อีกที่หนึ่งของเชียงใหม่เนาะ
แล้วก็ก่อนจะขึ้นไปมันก็จะมีร้านพวกขายพวงมาลัยพวกขายดอกไม้นั่นโน่นนี่ขึ้นไปก่อนแล้วเราก็จะแวะไหว้เขาบอกว่าที่นี่เคล็ดลับก็คือต้องแบบตอนแรกขึ้นมาครั้งแรกก็แค่ คือก็มาแบบมีแค่ดอกไม้ชุดหนึ่งแล้ว
คือมาขอพรครั้งแรกก็คือขอพรแค่หนึ่งอย่าง ถ้าสำเร็จแล้วต้องมาแก้บน 50 พวงขึ้นไปก็คือดอกมะลิเป็นพวง
ก่อนขึ้นไปแล้วก็จะมีช่อดอกไม้หนึ่งช่อแล้วก็เป็นพวงดอกมะลิหนึ่งพวงเนาะซึ่งจะเข้าไปขอพรข้างบนเขาบอกว่าขอพรได้ หนึ่งข้อที่สำคัญเรื่องที่เราต้องการจริงๆขอพรได้หนึ่งข้อ
เพื่อให้สำเร็จอย่างที่เราตั้งใจ เพราะว่าเราต้องตั้งสติไว้เลย แล้วก็จะคิดได้เลยว่าจะขอเรื่องอะไร แล้วก็มีสมาธิในการขอตรงนั้นเลย โอเคเราขึ้นไปเลยนะ ใช่
ทุกคนถึงแล้วนะครับ โอ้องค์ใหญ่สวยมากทุกคนมาน่าจะมาครั้งที่สองนะของน้องบอยวันนี้ ครั้งนี้น่าจะครั้งที่สองหรือที่สามเนี่ยไม่แน่ใจ ทุกคนคือตอนเนี้ย คนเยอะมากคนมาที่นี่เยอะมาก คิดว่าคนจะไม่เยอะแต่คนเยอะมากทุกคน
ทางเราก็ต้องแบบ safety ตัวเองเพื่อความ ปลอดภัยด้วยนะใครจะมาก็อย่าลืมแบบระวังด้วยนะ safety ให้มากที่สุดนะทุกคน พรก็อยากจะขอ
พระเจ้าทันใจ เมื่อท่านมาถึงแล้ว เพียงแต่ท่านนี้นามสกุลนี้มาขอพรหลวงพ่อพระเจ้าทันใจช่วยข้าพเจ้า
โอ้ยรู้สึกศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ขลังนะทุกคน
เรื่องอะไรเล่าให้ท่านฟังอย่างละเอียด
ทุกคนไปก็ขอเสร็จเรียบร้อยนะเนาะก็ของงงๆนิดนึงแต่ก็ขอให้ตัวเองนะเจอพบเจอแต่สิ่งที่ดีนะเนาะ แล้วก็ถ้าจะแบบเราก็มีโอกาสมาอีกทีเราก็มาแก้บนได้ไม่ได้เราก็มาแก้นี่ใจคิดว่านะ
จะมาแก้ อย่างที่พูดไว้อะไรเงี้ย ก็ขอให้พบเจอแต่สิ่งดีๆน่าจะโอเคที่สุดแล้วนะทุกคนเนาะ โอเค ไม่รู้จะไปไหนต่อ อาจจะมีต่อนิดนึงเดี๋ยวเราติดตามชมอีกนิดนึงนะ จะจบแล้วทุกคน